วันแม่ทั้งทีนะคะ เหล่าคนดังในแวดวงบันเทิงก็ไม่พลาดที่จะออกมาอวดโมเมนต์อันอบอุ่น ระหว่างเขากับคุณแม่มาฝากคุณผู้ชมผ่านทางโซเชียลมีเดียนะคะ ซึ่งก็เห็นเลยว่ามีหลายคู่ที่มีความสนิทสนมและก็รักคุณแม่มากๆ บางคนเนี่ยก็นำพวงมาลัยไปกราบ บางคนก็ซื้อของเซอร์ไพรส์ให้กับคุณแม่นะคะ ซึ่งแต่ละคนนั้นน่ารักมากๆ และยังมีเหล่าดาราที่ตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่แล้วด้วย พอลูกๆมากราบไหว้ขอพรจากตัวเอง เขาจะรู้สึกอย่างไร จะน่ารักและประทับใจขนาดไหน ไปติดตามชมกันเลยดีกว่าค่ะ
มาเริ่มต้นกันที่ซุปตาตัวแม่อย่างอั้มพัชราภา ได้โพสต์ภาพและคลิปนำพวงมาลัย ดอกมะลิให้กับคุณแม่ พร้อมแคปชั่นสั้นๆว่ารักแม่นะคะ
สวัสดีวันแม่นะคะ มีอะไรจะให้ลูกคะ มีอะไรจะให้ลูกคะ มีอะไรจะให้ลูกไหมคะ มีไหมคะ
ทางด้านนักร้องดังอย่างเบิร์ดธงชัยก็ได้โพสต์ภาพไหว้รูปคุณแม่ พร้อมกับระบุแคปชั่นว่ามงคลชีวิตลูก มาต่อกันที่แพนเค้กเขมนิจที่โพสต์บอกรักแม่แพม โดยเธอบอกว่าแม่เป็นทั้งเพื่อนและกำลังใจที่ดีที่สุด อาจจะไม่ได้บอกรักกันทุกวัน แต่อยากให้รู้ว่ารักมากๆค่ะ ทางด้านนางเอกสาวมินพีชยาก็ได้อวดโมเมนต์ให้พวงมาลัยแม่ พร้อมบอกว่ารักแท้ก็คือรักของแม่ สำหรับสาวปรางกัญญ์ณรัณก็ออกมาเคลื่อนไหวผ่าน ไอ จี ของเธอ โพสต์ภาพแม่และเธอที่สวยพอๆกัน พร้อมกับระบุแคปชั่นว่า วันนี้มีรอยยิ้มกับเสียงหัวเราะในความทรงจำ และก็มีโบนัสเป็นคำหวานๆมาให้ รักแม่นะคะ คิดถึงสุดใจ ในส่วนของพระเอกหนุ่มเกรทวรินทร์ก็ได้ลงภาพคู่กับแม่ พร้อมกับแคปชั่นสุดกวน รักแม่และกำลังจะรักแม่ อันนี้คุณแม่ต้องระวังนะคะ ว่าทองอาจจะหายได้ นอกจากวันแม่แล้วยังเป็นวันเกิดของแม่ของสาวเต้ยจรินพรค่ะ เธอจึงตั้งใจทำเซอร์ไพรส์ถือเค้กมาให้แม่ แต่ดูเหมือนว่าแม่จะรู้ทันเสียก่อน
วิดีโออยู่ไหมคะวิดีโอ ทำไมรู้อ่ะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you เย้ ขอบคุณค่ะ ความรักความน่ารักมาก เย้
เย้
ขอบคุณนะคะ
เซอร์ไพรส์ไหมแม่เซอร์ไพรส์ไหมแม่
ในส่วนของพระเอกหนุ่มเข้มหัสวี ปีนี้ได้รับพระราชทานโล่เกียรติคุณ ลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่ และเขาก็ได้นำพวงมาลัยมาไหว้แม่ด้วย ส่วนเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ได้โพสต์ภาพในอดีตคู่กับแม่และพี่ชาย พร้อมบอกรักแม่ ด้านวิกกี้ก็เข้ามาคอมเมนต์สุขสันต์วันแม่ด้วยเช่นกัน ส่วนดาราที่ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ก็ออกมาโพสต์คลิปความน่ารักของลูกๆที่มอบพวงมาลัยและการ์ดวันแม่ให้กับบรรดาแม่ๆ เช่นเปยปานวาดและน้องโปรด น้องปาลิน เนยโชติกากับน้องอาคินและน้องละลิน และในวันนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ป้ายแดงอย่างดิวอริสรา ที่ได้คลอดลูกชายคนแรกในวันแม่ด้วย